ในวันนี้นะครับเราก็จะมาจำลองการเป็นมนุษย์คอยาวใน map หนึ่งของ Roblox นั่นเอง ซึ่ง map ก็ชื่อว่า Every Second Your Neck Grows นะครับผมในด่านนี้นะครับทุกๆ 1 วินาทีคอเราจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสำหรับคลายเครียดได้นะครับแต่ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนั่นเองเกมนี้นะครับจากยอดโหวตทั้งหมด 42,600 นะครับมีผลโหวตไปทางที่ดีถึง 88% และมีผู้เล่น active ถึงหลักพันนะครับโดยมีผู้เข้ามาร่วมเกือบถึง 31 ล้านคนเลยนะถือว่าเยอะมากเลยในเกมนี้ครับถูกผลิตเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2022 นะและมีอัปเดตล่าสุดคือ 1 กุมภาพันธ์วันที่ผ่านมานั่นเองตัวเกมจะเป็นไงเราก็ไปดูกันต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเคยเล่นมาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วอะเห็นไหมเข้ามาถึงปุ๊บตัวผมก็จะคอยาวเลยแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ตามตัวอีก3ตัวนะฮะในการกดปุ่ม E นะครับคอเราจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะฮะพอเราต้องการหดคอให้กด Q นะครับทีนี้ครับถ้าเรากด R คอจะยืดสูงขึ้นแล้วกดอีกทีนึงจะเป็นการกระโดดสูงนะครับข้างนั้นจะเป็นด่านแรกนะครับจะต้องใช้ความยาวของคอประมาณ52 stud ต้องระวังอย่าให้คอชนสีแดงด้วยนะครับพอมาถึงตรงนี้เราต้องขยายคอให้สูงขึ้นเกินแท่งสีฟ้านี่นะถ้าอย่างนั้นเราจะตายความยาวตรงนี้จะประมาณ 28 นะครับห้ามให้หัวเราโดนเพดานสีแดงด้วยผ่านตรงนี้ไปแล้วก็อย่าลืมย่อคอกลับลงมานะครับเพราะคอยาวไปก็ชนไอ้สีแดงๆตายได้เหมือนกันพอผ่านตรงนี้มาตรงจุดต่อไปนะครับจะให้เรายืดคอแล้วกระโดดข้ามนะด้วยการกดปุ่ม R จะเป็นการ snap jump แบบนี้นะครับชิบหายตัวโดนสีแดงพอดีไม่ผ่านนะครับอย่างนี้ต้องเดินมาใหม่พอชิดติดกำแพงนะครับให้เรากด R มันจะผ่านได้พอดีนะครับรอบนี้จุดต่อไปต้องยืดคอความยาว 45 นะฮะอย่าชนสีแดงต้องระวังดีๆนะและก็มาถึงอันสุดท้ายของด่านแรกนะครับพยายามทำคอให้ยาวที่สุดเกิน 52 นะเอาตัวไปชิดติดกำแพงเลยแล้วกด R เพื่อกระโดดข้ามไปอีกฝั่งนะก็จะถือว่าผ่านไปที่เรียบร้อยนั่นเองจะเจอพ่อหนุ่มหัวทองนะก็จะเห็นว่าพอเราชนะจะได้1 win เห็นว่าแรงกระโดดกลับมาเริ่มต้นใหม่นะแล้วถ้วยเพิ่มมาแค่1นะครับผมสำหรับด่านแรกนะตรงนี้จะเป็นจุดสุ่มไข่นะครับพอเราได้สัตว์เลี้ยงมาจะทำให้คอเรายาวได้เร็วขึ้นด้วยอยู่ที่ว่าเราได้ไข่แรงไหนนั่นเองตรงนี้ถ้าเราได้ซ้ำถึง5ตัวนะครับมันสามารถฟิวชั่นได้ด้วยและจะมีดาวโผล่ขึ้นมาในสัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถใส่ได้หมด3ตัวเพราะฉะนั้นเลือกตัวที่มันบวก status เยอะที่สุดเพื่อเอามาใส่นะครับผมด่านข้างหน้านี้จะเป็นด่านที่2นะครับผมจะเป็นการเอาหัวเนี่ยแล้วกดปุ่ม R กระโดดขึ้นไปเลยจนถึงยอดบนสูงสุดนะเป็นการใช้หัวในการกระโดดดีๆนั่นแหละ <laughs> เราก็เห็นนะครับว่าแกงคอยาวเป็นยังไงนะครับถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่คนเล่นคลายเครียดเยอะมากแต่บอกเลยว่าใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างสูงมากกว่าคอเราจะยาวได้สักจุดหนึ่งเนี่ยแม่งใช้เวลานานมากโดยเฉลี่ยเป็น10นาทีเลยนะนี่ๆข้างๆจะเป็นอีกพ่อหนุ่มนะครับที่คอกำลังยาวนะแล้วเราตอนนี้กำลังจะแซงเขาไปเรียบร้อยแล้วนายเราขอดูคอนายหน่อยได้ไหมเราอยากรู้ว่าคอนายยาวขนาดไหน <laughs> นายมาดูคอแล้วเปล่าคอเรายาวกว่า56อีกนะมาดูได้นะ <laughs> จุดนี้นะครับก็จะเป็นการที่ยืดคอไปเรื่อยนั่นเองมันไม่มีอะไรเลยด่านเนี่ย <laughs> ก็มาเสพบรรยากาศรอบๆของด่านนี่นะครับพอเราหันไปข้างหลังจะเห็นว่าจริงๆอะแมปเนี่ยมันไม่ได้กว้างนะมันมีด่านให้เล่นอยู่ไม่กี่ด่านเองเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานด้วยเนาะตรงข้ามเราก็จะเห็นยีราฟนะครับซึ่งเป็นด่านที่ยังไม่ได้ถูกเปิดนะครับคิดว่าในอนาคตจะมีด่านให้เรายืดคอแข่งกับยีราฟนั่นเองเชื่อไหมครับในด่านเนี้ยผมใช้เวลาในการรอคอตัวเองให้ผ่านด่านเกือบ10นาทีเลยมั้งที่จะเป็นการ time-lapse ของความเร็วในการยืดคอเรานะครับขนาดผมกดเร่ง speed นะแม่งโคตรช้าเลย เอาว่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วจริงๆมันสามารถใช้การกระโดดแล้วกดปุ่ม R นะในการกระโดดให้สูงขึ้นได้ด้วยนะในชั้นสุดท้ายของด่าน2เนี่ยใช้ความยาวคออยู่ที่ประมาณ105นะครับถึงจะโดดถึงได้พอดีแล้วก็มาคุยกับพ่อหนุ่มหัวทองนะจะเห็นว่าไอ้ด่านเนี่ยไม่ได้ win แค่2เองเพราะฉะนั้นนะการปั๊มด่านที่ดีที่สุดควรปั๊มแค่ด่านแรกนะครับผมเพราะว่าด่าน2ใช้เวลาจริงๆอะโคตรของโคตรนานเลยเกือบ10นาทีงั้นด่านแรกครับดีที่สุดนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นด่านพิเศษนะฮะ obby นั่นเองเห็นที่ป้ายไหมครับ ตรงนี้เขียนว่า Obby for Noob นะครับผม ซึ่งความยากอยู่ที่ 2 ดาวครึ่ง ไอ้ด่านเนี่ยมันจะไม่เสียค่าอะไรเลย พอเราเล่นผ่านปุ๊บความยาวคอเราจะบวก 50 ไม่ใช่ว่าทำได้เรื่อยๆนะครับ พอเราผ่านเสร็จปุ๊บมันจะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ 180ถึง200 วินาทีเลยนะ ถือว่านานมาก ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ผม AFK เพื่อรอให้คอมันยาวนะครับผม เห็นว่าคอเราเริ่มยาวระดับหนึ่งครับ ก็พร้อมที่จะกระโดดไปที่เรียบร้อยแล้วนะแรกนะครับจะเป็นการกด R เพื่อยืดคอสูงแล้วกด R ทีเพื่อให้กระโดดผ่านนะฮะในตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันตกค่อนข้างง่ายเลย จุดเดินมันค่อนข้างแคบบางจุดนะครับเราต้องกด R เพื่อยืดคอและกระโดดนะเพราะอย่างนั้นเราจะไม่สามารถไปต่อได้ตามจุดตรงนี้เลย มันจะต้องใช้ยืดคอและกระโดดยืดคอและกระโดดไปเรื่อยนะอ๋อจริงอ่ะโคตรยากเลยเพราะว่าคอเรามันยาวเกินไปเว้ยต้องกดย่อคอถ้าอย่างนั้นเราจะมองไม่เห็นนะตรงนี้จะมีเสาหมด3เสาให้เรากระโดดข้ามเหยียบให้ได้พอดีนะฮะถ้าตกไปก็คือตายเลยตรงนี้แนะนำนะครับถ้าย่อคอได้ก็ย่อนะเพราะว่าคอยาวไปเนี่ยตอนกระโดดเราจะเห็นบล็อกมันน้อยมาก จุดต่อไปนะครับให้เรายืดคอให้สูงที่สุดให้เหนือน้ำและเหนือน้ำนะครับเพราะว่ามันจะชนแล้วเราจะตายนะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมซูมไปดูพื้นด้วยนะจะเป็นจุดขาวๆที่เรายืนอยู่ตรงนี้ถ้าเราไปเหยียบตรงสีแดงเมื่อไหร่คือเราเริ่มใหม่ทันทีนะฮะในตรงนี้ต้องกดปุ่ม R นะเพื่อให้เราเลือกว่ากระโดดไปตรงสีขาวตรงทางซ้ายขวาหรือตรงกลางนั่นเองแบบนี้เลยตรงนี้ต้องเล็งดีๆเรื่อยๆนะครับให้เหยียบสีขาวเท่านั้นนะอย่าเหยียบสีแดงเด็ดขาดนะครับนี่ครับข้างหน้าจะเป็นจุดสุดท้ายของด่านนี้แล้วฮะตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนมีป้ายหลอกไว้ เห็นป้ายเขียนว่า I don't know good luck ตรงนั้นนะครับ จริงๆเราสามารถเดินไปได้เลยก็ได้นะแบบไม่ต้องสนอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ได้ตกอยู่แล้วตรงนี้ หรือถ้าระวังก็ยืดคอแล้วกระโดดไปอย่างนี้เรื่อยๆตามในคลิปนี้เลยนะฮะพอถึงป้ายปุ๊บกดคุยปั๊บเราจะได้ความยาวคอเพิ่มไปถึง 50 นั่นเอง ตอนนี้คอเราสามารถยาวพอที่จะเดินข้ามฝั่งได้นะครับ จะเห็นว่าข้ามฝั่งเนี่ยมันจะต้องเดินผ่านน้ำตรงนี้เท่านั้นนะ ซึ่งความยาวของคอนะครับป้ายจะเขียนไว้ใช้ 95 นั่นเอง ต้องยืดคอให้ถึง 95 หรือมากกว่าเท่านั้นนะครับถ้าอย่างนั้นเราจะจมน้ำตายเลยเนี่ยจังหวะที่กำลังจะลงมาก็เจอสีสันของเกมนะคือคอบั๊กเนี่ยดูแม่งยืดเต็มจอหมดตึ๊บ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  <laughs> เป็นเส้นๆไปหมดนะแล้วก็เห็นนะครับว่าตรงพื้นเนี่ยเขาจะมีเหมือนตัวเร่ง speed ในการเดินด้วยนะเดินไปเดินกลับตรงนี้เองที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าเราอย่าลืมยืดคอถึง 95 นั้นจะเป็นเหมือนในคลิปนะครับคือเอื้อจมน้ำตายแบบนี้เลย แล้วสุดท้ายก็ต้องเกิดแล้วเดินมาใหม่ <laughs> ต้องยืดคอให้สุดนะสุดเท่านั้นนะตอนนี้ผมลืมนี่ครับแล้วก็มาเหยียบที่ speed เหมือนเดิมมันก็จะพาเราข้ามฝั่งไปด้วยความเร็วสุดนะครับถ้าเราไม่ใช้ speed ก็ได้เหมือนกันแต่เราจะเดินช้ามากๆมากๆมากๆเพราะเกมนี้มันมีให้เราวิ่งในทางขวานะครับจะเห็นว่าในจุดเนี้ยมันยังสร้างไม่เสร็จ coming soon นะครับแล้วตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับซึ่งผมลองทำแล้วแม่งไม่ผ่านเลยไม่รู้วิธีเล่นอาจจะมีวิธีเล่นอย่างอื่นเลยแหละในตอนที่ผมพยายามหาหลายวิธีแล้วขนาดความยาวคอ140กว่ายังไม่ถึงเป้าเลยแล้วข้างบนเนี่ยแม่งอย่างสูงเลย ยผมเลิกไปนะครับแล้วก็ไปด่านต่อไปที่อยู่ทางซ้ายนะครับผมจะเห็นว่าทางซ้ายนี้ค่อนข้างง่ายกว่าเยอะเลยทางซ้ายนี้นะครับจะเป็นด่านที่เล่นค่อนข้างง่ายไม่ถือว่ายากมากนะครับสำหรับด่านถัดไปนั่นเองโดยจริงๆด่านนี้ใช้ความยาวคอที่105ก็สามารถผ่านด่านได้ง่ายนะครับเหมือนเดิมเลยวิธีการเล่นก็ยืดคอหดคอให้พอดีกับช่องนะครับเกินไปก็ไม่ได้งั้นเราจะตายนั่นเองในตรงนี้ก็เหมือนเดิมให้กดยืดคอแล้วก็กระโดดข้ามฝั่งนะครับระวังเหยียบสีแดงด้วยตรงนี้นะครับจะใช้ความยาวคอประมาณ130เพื่อกด R ให้กระโดดข้ามตรงนี้ให้ได้นะฮะต้องระวังจุดสีแดงด้วยนะใกล้ถึงเป้าหมายด่านนี้ของเราแล้วนะครับผมข้างหน้าก็ใช้ความสูงอีกแค่105ก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับด่านนี้เลยบอกว่าด่านนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับแต่จะเสียเวลาอย่างเดียวคือเราต้องเอาคอให้ยาว90 กว่าๆเนี่ยเพื่อจะเดินผ่านทางน้ำตรงนั้นนั่นเองเราก็มาถึงพ่อหนุ่มผมทองแล้วนะครับซึ่งในด่านนี้จะให้ค่าชนะเราอยู่ที่3ซึ่งส่วนตัวถ้าจะคิดจะฟาร์มจริงๆอ่ะยังไงด่านแรกก็เร็วที่สุดแล้วไม่มีด่านไหนเร็วเท่าด่านแรกแล้วเพราะรู้สึกว่าด่าน2เนี่ยมันก็ต้องกระโดดหลายต่อใช่ไหมด่าน3ก็จะไปได้ก็ต้องติดน้ำนั่นเองสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับก็จะจบด่าน Every Second Your Next Goal เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ครับเอาจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรครับเข้ามาเล่นคลายเครียดมากกว่าแล้วเร็วๆนี้คงจะมีอัพ patch มากขึ้นนะครับจริงๆเกมนี้ค่อนข้างเสียเวลาเลยสำหรับใครที่อยากเล่นก็เล่นได้นะและที่สำคัญนะครับอย่าไปเสีย Robux กระดาษอย่างนี้นะเพราะมันไม่มีอะไรเลย เราแค่ login ทิ้งไว้ก็สามารถผ่านด่านได้แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆด่านนี้ค่อนข้าง hard sell นะจะเห็นว่าทางซ้ายหรือทางขวาก็ตามกดอะไรก็ตามก็จะเสีย Robux ไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นระวังให้ดีด้วยในตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดของเกมที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับลองไปกรอกดูนะสำหรับผมลองกรอกแล้วก็สามารถใช้ได้อยู่นั่นเองการกรอกโค้ดเกมนี้ไม่ยากนะครับเข้ามาในตัวเกมทางซ้ายจะมีเขียนโค้ดตรงนั้นแหละครับเอาโค้ดไปกรอกได้เลยจะมีรางวัลมากมายนะครับอย่าลืมไปกดรับให้หมดนะถ้ามีโค้ดอีกผมจะมาทยอยอัปเดตให้นะครับสำหรับการรีวิวเกมนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากจะให้มารีวิวเกมไหนอีกอยากให้รีวิวแบบไหนอีกสามารถบอกได้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ